ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีรันนิยายวายในดวงใจครับ จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณวันนี้ เสนอเป็นตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ที่มีชื่อว่า มุมร้ายของโบจุน พาร์ทสามครับ ฝากคุณผู้ฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องอื่นๆที่อยู่ในช่องให้ด้วยนะครับ รับรองว่ามีแต่นิยายวายสนุกสนุกแน่นอนครับแผนการของผม มันไม่มีอะไรมากเว้ย แค่อยากชงโกโก้ร้อนผสมกาแฟ ไปให้คุณโจร ออฟเนตมิลไนท์ ดื่มก็แค่นั้นเอง เชิญครับ คุณโจรครับ ผมชงกาแฟมาให้ครับ เอ้า อ้าว คุณรัชพล กลับมาทำงานแล้วเหรอครับ คุณโจรเอ่ยถามผม ด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง แถมยังส่องประกายวาววับ อาการข้างต้นโดยรวม ถ้าไม่คิดอะไรมาก ก็นับว่าเขายินดีอยู่ไม่น้อย ที่ได้เห็นผมกลับมา ส่วนอีกคนที่เบิกตาโตสุดไม่แพ้กัน คือคุณอัศวิน แปลก เพราะปกติ เขาจะอดไม่ได้ ที่จะเอ่ยทักทายผม แต่ครั้งนี้ แปลก เขาเงียบกริบเลย ใช่ครับ ผมกลับมาแล้ว เพิ่งกลับมา วันนี้เอง แล้วในมือนั่น อะไรครับ อ๋อ กาแฟผสมโกโก้ร้อนครับ สูตรเดียวกันกับที่คุณครามชอบกินเลยนะครับ ผม ชงมาให้นะครับ ผม ตอบกลับ พร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ก่อนจะวางแก้วกาแฟผสมโกโก้อุ่นๆ หอมกรุ่น ลงบนโต๊ะอย่างถือวิสาสะ จนคุณอัศวินที่ยืนอยู่ตรงนั้น ต้องถอยหลังหลบให้ผมเป็นอัตโนมัติ แต่ก็ยังเงียบอยู่ ไม่ทักเลยแฮะ <laughs> ดี คุณจอลองชิมดูสิครับ นอกจากคุณคลามแล้ว ยังไม่มีใคร เคยได้ชิมเลยนะครับ ขนาดคุณอัศวิน ยังไม่เคยเลย <laughs> ลองดูครับ เหรอครับ ผมนี่โชคดีจัง คุณโจรตอบพร้อมกับปลายหางตาไปเยาะเย้ยคนรักของตัวเองเล็กน้อย บวกกับรอยยิ้มถากถางนั่นแล้ว เป็นผมคง เจ็บใจพิลึก ผมดูออกเลยว่าพวกเขาต้องมีอะไรบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำว่า คู่รัก ที่ใครๆต่างก็อิจฉา แต่สิ่งที่ร้ายกาจยิ่งกว่านั้นก็คือ ตอนนี้เหมือนผม เอาเท้าข้างหนึ่ง ยื่นเข้าไปเหยียบลงในกองไฟก็ไม่ปาน นั่นคือการที่คุณโจร ถ่ายรูปแก้วกาแฟที่ผมถือมา แล้วอัพลงในสตอรี่ไอจีของตัวเอง ก่อนที่จะยกแก้วนั้น ขึ้นไปดื่ม ตายห่าแล้ว โจนส์โจน รสชาติเดียวกัน แต่ไม่รู้ว่า แก้วเดียวกันหรือเปล่า นี่คือแคปชั่น ในสตอรี่ไอจี ของเขาล่ะ ร้ายกาจ จริงๆ ผมรู้แหละว่าเล่นอยู่กับไฟ แค่อยากพิสูจน์อะไรบางอย่างก็เท่านั้น สิ่งที่ร้ายกาจยิ่งกว่าอะไร คือคนที่ปากก็พูดกับเราดี หัวเราะออกมาอย่างจริงใจ แต่ไม่รู้ว่าข้างใน จริงใจจริงๆหรือเปล่า อร่อยจริงๆด้วยนะครับ อิจฉาคุณอเล็กจัง ที่ได้กินของอร่อยๆทุกวันเลย ผมอยากกินอย่างนี้ทุกวันบ้าง ต้องทำยังไงครับเนี่ย จริงสิ พูดยังไง ถึงจะไม่ดูอ่อยอย่างจงใจ ผมทำไม่ค่อยเป็นซะด้วยสิ อยากกินแบบนี้ทุกวันเลยเหรอครับ บอกผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมชงมาให้ ยังไงก็อยู่บริษัทเดียวกัน คุณโจรเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ ผมจะปฏิเสธได้ยังไงล่ะครับ <laughs> คุณรัชพลนี่ น่ารักมากเสมอเลยนะครับ อย่างวันนี้ ไม่เห็นต้องบอก คุณยังชงมาให้ผมเลย วันอื่นๆ ก็คงไม่ต้องบอกก็ได้นี่ครับ จริงไหมครับ ผมคงตื่นเต้นไปหน่อย ไม่ได้มาทำงานซะหลายวัน ถ้าเสียมารยาทไป ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ๋อ ไม่ไม่ไม่เลยครับ ไม่เลย อย่าคิดมากนะครับ ผมก้มหน้างุดหลบสายตา หวาน หวานเสน่ห์ กับรอยยิ้ม รสน้ำผึ้ง อาบยาพิษ ที่ถูกเคลือบเอาไว้ เขาร้ายกาจกว่าที่ผมคิด เล่นด้วยไม่ได้ซะแล้วสิ ถอยก่อนดีกว่าโบจุน งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ งั้นถ้าผมนึกอยากเมื่อไหร่ จะเรียกนะครับ โอ้ จุก ชิบหายเลย ด้วยความยินดีครับ เดี๋ยวผมจะทำให้หายอยากเอง ผมคว้าแก้วกาแฟที่คุณโจรเพิ่งดื่มเข้าไปจนหมดเกลี้ยง เก็บขึ้นมาถือไว้ พร้อมกับหันหลังกลับทันที นี่ถ้าผมใส่ยาพิษเข้าไป คนพวกนี้คงตายแล้วตายอีก ไม่รู้กี่ครั้ง ผมสะบัดหน้าเดินออกมาทิ้งไว้เพียงคำพูดที่เขาเองก็คง ไม่คิดว่าจะได้ยินจากปากของคนอย่างผม กับรอยยิ้มกว้าง ของท่านหุ้นส่วนรายใหญ่ ที่ฉีกยิ้มออกมาอย่างชอบใจ พร้อมกับเอนหลังพิงพนักเก้าอี้เอกเขนก อยู่เบื้องหลังของผมนั่นเอง แต่ประเด็นของผมไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น มันอยู่ที่ใครอีกคนตั้งหากล่ะ ทันทีที่ผม เปิดประตูห้องนั้นออกมา ก็พบว่า คุณอัศวิน เขาได้ออกมายืนรอผมอยู่แถวนั้น ตามที่ผมคาดเอาไว้ไม่มีผิด พอเห็นหน้าผม เขาก็ฉุดกระชากลากดึงตัวผมไป อีกตามเคย เหมือนอย่างวันนั้น เขาเป็นคนใจร้อนพอสมควรสินะ พอเกิดอะไรขึ้นมากระทบจิตใจนิดหน่อย ก็จะควบคุมตัวเองไม่อยู่ เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆ อะไรของคุณเนี่ย ปล่อยผมนะ เขารีบเอามือมาปิดปากผมไว้ แล้วหันหน้าหันหลัง เหมือนกลัวว่าจะมีใครผ่านมาได้ยิน พอเห็นว่าผมเริ่มโวยวายเสียงดัง ก็ผม ไม่ชอบให้ใครมาถูกเนื้อต้องตัวผมนี่นา ถ้าไม่ใช่ คุณ คราม คุณอัศวิน พอได้แล้วนะ คุณจะพูดอะไรคุณก็รีบพูด แต่อย่าคิดว่าผมจะเชื่อคำพูดของคุณ เหมือนครั้งนั้นอีกนะ คุณคิดจะทำอะไร ทำอะไร ก็ทำแบบที่คุณทำอยู่เนี่ย ทำอะไร ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ๋อ ชงกาแฟไปให้คุณโจรน่ะนะ ทำไม คุณหึงเหรอ คุณรัชพล ผมบอกคุณแล้วไงว่าผม เราสองคนไม่ได้ เฮ้ย เอาเป็นว่า คุณไม่ใช่คู่แข่งของเขาหรอกนะ ถ้าคุณกำลังคิดที่จะเล่นเกมอะไรอยู่ ผมแนะนำ ให้คุณหยุดซะ คุณอัศวินถอนหายใจออกมา ก่อนที่จะเตือนผมให้ล้มเลิกความคิด ที่จะเข้าใกล้แฟนของเขา ก่อนที่จะหันหลังกลับแล้วเดินจากไปอย่างฉุนเฉียว เอาจริงๆนะ ถึงเขาจะไม่ได้เข้ามาห้าม แต่ก็ไม่คิดจะต่อกร กับคนอย่างคุณโจรเด็ดขาดอยู่แล้ว ผม ไม่ได้คิดอย่างนั้นตั้งแต่แรก บอกแล้วไงว่าแค่อยากพิสูจน์อะไรบางอย่าง แล้วถ้าผมไม่หยุดล่ะ โอ้ คุณรัชพล ไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะกลับมาทำงานที่นี่อีก อเล็กไปรับตัวคุณมาเหรอ อ๋อ ยังไงผมก็ต้องขอโทษแทนหลานชายของผมด้วยนะ กับสิ่งที่เขา ทำลงไปกับคุณ ผมไม่คิดว่าคุณจะให้อภัยเขาง่ายขนาดนี้เลยด้วยซ้ำ คุณนี่ใจดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้ซะอีกนะ คุณอัศวินหันควับกลับมาอีกครั้งอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรด้วยซ้ำ เพราะคำพูดของใครอีกคนดังสวนขึ้นมา อย่างกระทันหัน จนผมเองก็ตกใจสะดุ้งเฮือก ไปเหมือนกัน คุณ คนที่ช่วยผมในวันนั้น คนที่ขึ้นชื่อว่ามีศักดิ์เป็นอา ของคุณคราม เอ่อ คุณพ่อจะมาหาผมเหรอครับ คุณอัศวิน ทำท่าผงกศีรษะงึกงึก ส่งซิกให้ผม รีบออกไปจากตรงนี้ แล้วทำเป็นแกล้งคุยต่อ กับคุณอาของคุณคราม เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ผมจึงรีบขอตัวออกมาทันที โดยที่ไม่น่าเชื่อว่า คุณอัศวิน จะเข้ามารับหน้าแทนให้ คนตระกูลอัลกราฟาทุกคน ไว้ใจไม่ได้ อย่างที่คุณครามบอกจริงๆ แต่ผมยังคงไม่ล้มเลิกความคิดหรอกนะ เรื่องที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่าง ที่ค้างคาใจผมอยู่ แล้วคุณล่ะ นายอเล็กซานเวีย ชื่อกลาง คลาม นามสกุล อัลกราฟา คุณไว้ใจได้แค่ไหนกัน ผมหยุดยืนอยู่ตรงหน้าห้องทำงานของ นายอัลกราฟาคลามอเล็กซานเวีย อ่านชื่อของเขาไปพร้อมกับมองหน้าของเขาไปด้วย ใบหน้านิ่งๆ ที่ทำให้เราหลงรักนักหนา ผมจ้องรูปที่ติดอยู่ที่หน้าห้องของเขาอยู่นาน กว่าจะตัดสินใจเคาะประตู แล้วเดินเข้าไปภายในห้องทำงาน ที่มีอุณหภูมิห้อง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ปกติ คนบ้า เดี๋ยวจะได้เป็นลมตายไปเหอะ ผมเดินเข้ามานั่งลงที่โต๊ะทำงานของตัวเอง ที่ตั้งอยู่ตรงใต้เครื่องทำความเย็นเลยด้วยซ้ำ แต่ก็ยังรู้สึกว่าหนาวเป็นบ้า แต่กับอีกคนที่โดนแอร์เป่าสาดเข้าไปปะทะทั้งตัว เหงื่อก็ยังแตกพลั่ก เฮ้อ ไม่สนใจหรอก ทำงานของเราต่อไปดีกว่า โบจุน คุณชงกาแฟแบบที่ชงให้ผมกินทุกวัน ไปให้คุณโจรกินเหรอ และแล้ว คำถามที่ทำให้ผมจุกซะยิ่งกว่าคำพูดของใครหลายคน ที่ผมได้ยินมาในวันนี้เลย คือคำพูดของคุณคราม ดูอะไรที่เกี่ยวกับโลกโซเชียลด้วยเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เออ ครับ เพิ่งไปมาเมื่อกี้ อืม ผมตอบคำถามของเขาแผ่วเบา แต่คำตอบรับของเขาแผ่วเบาซะยิ่งกว่าคำตอบที่อยู่ในลำคอของผมซะอีก เจ็บจัง ทำไมถึงเจ็บขนาดนี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่เคยทำร้ายใคร หรือเปล่า มันถึงทำให้ผมเจ็บจนอยากจะร้องไห้ออกมาแบบนี้ คุณจะเอาสักแก้วไหมล่ะครับ ผมจะออกไปชงมาให้ ไม่ ผมไม่กินแล้ว เขาก้มหน้าทำงานต่อ พร้อมกับยกท่อนแขนแกร่ง ขึ้นมาปาดเหงื่อที่ไหลออกมาที่หน้าผาก โดยไม่พูดอะไรต่อ เราตกอยู่ในความเงียบงันทั้งคู่ จนผมลุกพรวดออกไปจากห้อง เขาค่อยๆเหลือบมองผมช้าๆ แล้วก็ทำงานต่อไปอีกครั้ง ผมเดินกลับเข้ามา พร้อมกับแก้วกาแฟ วางลงเบาๆบนโต๊ะทำงานของเขา เขาเงยหน้าขึ้นมองหน้าผมนิ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อน ผมคงโดนตวาดไปแล้ว เพราะทำอะไรตามอำเภอใจ โดยที่เขาไม่ได้สั่ง ผมใส่นมวานิลาลงไปด้วย เพิ่งคิดสูตรได้แบบนี้ ยังไม่เคยมีใครได้กินเลย คุณลองดูสิ เขาเหลือบมองหน้าผม แล้วก็เหลือบมองดูแก้วกาแฟ แล้วก็วนกลับมาที่หน้าผมอีกรอบ แต่ต่อจากนั้น ก็ก้มลงมองที่เอกสารที่อยู่ตรงหน้า แล้วเงียบไปเลย งอนดิ แต่ไม่กล้าแสดงออก ไม่ละ คุณเอาไปให้คนอื่นกินเถอะ เขาพูดน้ำเสียงนิ่งเรียบ และเบามาก ถ้าจะพูดอย่างนี้ ตวาดใส่หน้าผมมาเลยยังจะดีซะกว่าอีก คนอื่นมีที่ไหน ที่นี่ก็มีแค่เราสองคน พูดจบ ผมก็เดินกลับมาที่โต๊ะทำงาน แล้วก้มทำงานต่อไป แต่ก็ลอบแอบมองผ่านแว่นสายตา ว่าใครบางคนจะยกแก้วกาแฟผสมนมวานิลาของผมขึ้นมาดื่มหรือเปล่า พอเขายกขึ้นมาแตะที่ริมฝีปากของเขาเท่านั้นแหละ ผมนี่แอบอมยิ้มจนแก้มแทบปริเลย เก็บอาการด้วยนะโบจุน เห็นได้ชัดเจนเลยว่า แกยังแคร์เขาอยู่เนี่ย ทำเป็นเก่งอีกละ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ของนิยายวายเรื่อง จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณนะครับ หวังว่านิยายวายเรื่องนี้จะยังอยู่ในดวงใจของคุณผู้ฟัง อีกครั้งนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนิยายวายเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปเสียงต่อไป ที่จะลงในวันถัดไปให้ได้ฟังกันด้วยนะครับ และยังมีนิยายวายเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ กดเข้าไปฟังกันให้เยอะๆนะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ